สวัสดีค่ะทุกคน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วนะคะ ก็หลายๆที่อาจจะปิดเทอม Winterferie หรือว่าช่วงปิดเทอมฤดูกาลหน้าหนาวในสัปดาห์ที่ เก้า นะคะ ส่วนทางบ้านครูนะคะ ก็ปิดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ แปด พรุ่งนี้วันจันทร์หรือว่าสัปดาห์ต่อไปเราก็จะเริ่มไปโรงเรียนแล้วก็เริ่มทำงานกันนะคะสำหรับคนที่มีปิดเทอมช่วงนี้ในสัปดาห์ที่ เก้า ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ส่วนคนที่จะต้องไปทำงานแล้วก็ต้องไปเรียนเราก็เรียนด้วยกันนะคะ มาดูคำศัพท์สัปดาห์นี้ค่ะ Ukas ord อันนี้ตัว U R D นะคะ กูเขียนติดแล้วก็ลืมนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ Ukas ord uke ni นะคะ มาดูคำศัพท์นะคะ Gaupe อันนี้ออกเสียง gaupe นะคะ gaupe ก็คือแมวป่านะ แมวป่าหน้าเหมือน หน้าเหมือนแมวตัวเล็กนะคะ อาจจะคล้ายเสือป่าประมาณนี้นะคะ ตัวเล็กๆ เออไม่แน่ใจแต่ไปดูคำแปลแล้วภาษาไทยเขาเรียกว่าแมวป่านะคะ Fløyte Fløyte อันนี้ออกเสียง flay นะคะ flay ถ้าใครออกเสียงยากให้ออกเสียง flay flay f l fle fle ก่อนนะคะ แล้วก็เติมเอยลงไปเป็น fløyte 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 แปลว่านกหวีด ถ้าพูดถึงในที่โรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นนกหวีด เป่านกหวีด หรือว่าแตร หรือว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยก็คืออาจจะเป็นขลุ่ยก็ได้นะคะ เพราะว่าบ้านเรามีขลุ่ยเนาะ มีนกหวีดด้วย เพราะว่าอันนี้ fløyte ก็คืออุปกรณ์ที่เวลาเป่าด้วยลมเนี่ย มันจะให้เสียง อันนี้จริงๆแล้วมันแปลประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายอุปกรณ์นะที่ให้ที่ให้เสียงเวลาที่เราเป่าแตร นกหวีด หรือว่าขลุ่ย พวกนี้ก็ใช้คำว่า fløyte ได้ คำนี้ออกเสียงว่า peis peis นะคะ peis peis ก็คือเตาผิงนะคะ เตาผิงที่เราใช้จุดช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีในบ้านนะคะ ก็ทุกที่อาจจะมีหลายอย่างหลายชนิดที่แตกต่างกันไป ส่วน peis ก็จะเป็นที่ต้องใช้ฟืนนะคะ ทั้งนี้ที่นี่นะคะ ก็ปัจจุบันถ้าเป็นบ้านในตึกบ้านสมัยใหม่ก็จะเป็นแบบเสียบไฟฟ้าแล้วก็เป็นแผ่นโลหะให้ความร้อนนะคะ หลายๆที่ก็จะเป็นเตาผิงแบบไพส์ที่ต้องใช้ฟืนในการให้ความร้อนอยู่นะคะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Gaupe gaupe fløyte fløyte peis peis คำนี้ออกเสียงว่า trøye trøye ออกเสียงว่า trøy นะคะ trøy อาจจะยากนะ เทร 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 trøy trøye ก็ได้หรือว่า trøye ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ก็ควบเสียงแล้วก็จะเป็นเสียงที่มันคล้ายกันเหมือนกันนะคะ แล้วแต่สะดวกนะ อ่านว่า trøye ก็ได้ หรือว่า trøye ก็ได้นะคะ trøye trøye ก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้า พวกเสื้อนะคะ เสื้อผ้า ก็คือ trøye ก็จะได้ยินคำนี้นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า saus saus นะคะ เอ่อ หลายๆคนอาจจะมีการมีปัญหาที่ออกเสียง r u นะคะ อันนี้ออกเสียงเป็น aus au นะคะ สระเอาก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นเอา เอา แต่ว่าตรงสุดท้ายเสียงเอาให้ทำเป็นปากที่ออกเสียงเป็นวอแหวนเป็น v เบาๆนะคะ saus นะคะ ถ้าไม่มีตัว s ตัวนี้ก็ออกเสียงเป็น sau ก็คือแกะ ถ้าเติม s ลงไปก็จะเป็น saus แปลว่าซอส แปลว่าน้ำซอสนะคะ เป็นอาหารนะ เพราะฉะนั้นให้ออกเสียงให้ชัดนะคะว่า saus แปลว่าซอส แต่ถ้า sau แปลว่าแกะ แปลว่าสัตว์นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า seile seile นะคะ อันนี้ seile ก็คือการแล่นเรือใบ อันนี้ seile ก็คือใช้กับเรือใบนะคะ เรือที่ใช้ แล่นเรือจากความเร็ว แล้วก็ให้ลมมาปะทะ ตรงใบของเรือ ก็จะทำให้เรือเคลื่อนตัวไป เขาเรียกว่า seile ทบทวนค่ะ Trøye trøye saus saus seile seile. แดดเริ่มมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะใกล้จะเป็นช่วงฤดูกาล vår หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะมีแดดมีความ สว่างเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้ยินเสียงนกเพิ่มมากขึ้นเนาะ ก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวานะคะ ดูคำนี้ค่ะ speil speil ออกเสียง s นะคะ speil ตัว L ไม่ได้ออกเสียง L เยอะนะคะ แต่ว่าให้แตะลิ้นไปตรงใต้เพดานนะคะ ก็จะออกเป็น speil speil นะคะ อันนี้แปลว่ากระจก กระจกส่องเรานี่แหละ speil อย่าลืมตัว L นะคะ เน้นไม่ออกเสียงแต่ว่ากระดกปลายลิ้นแตะเพดานเป็น L L L นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า køyeseng køyeseng หรือว่า køyeseng ก็ได้นะคะ køyeseng seng บางทีก็อาจจะเดาได้นะคะ วิธีการเดาคำศัพท์ seng ก็คือเตียงใช่ไหมคะ køyeseng ก็คือเตียงสองชั้น อันนี้เตียงสำหรับที่มีคนนอนข้างล่างได้ แล้วก็อีกคนนึงนอนเตียงข้างบนได้ อาจจะเป็นเตียงสำหรับเด็กที่มีลูกหลายคน สองสามคนอย่างเงี้ยให้นอนห้องเดียวกัน หรือ køyeseng เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมสำหรับห้องพักรับแขกหรือว่า hytte hytte ก็คือบ้านพักตากอากาศอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมี køyeseng เนี่ยค่อนข้างบ่อย เพราะว่าสามารถที่จะเป็นที่รองรับคนพักหรือว่าคนไปพักที่บ้านตากอากาศได้เยอะไม่ต้องเปลืองห้องนะคะ ทบทวนค่ะ Speil speil køyeseng køyeseng มาแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ Farlig farlig ที่จริงอันนี้เขียนว่า far นะคะ farlig แต่จริงๆแล้ว farlig ก็คือไม่ได้ออกเสียงตัว r ค่อนข้างชัดนะคะ farlig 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 ครูก็ออกเสียงว่า farlig เหมือนกันนะคะ ไม่ครูไม่ได้ออกเสียง r อันนี้ไม่ต้องกังวล แต่ว่าครูเขียนให้ดู เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเสียง r เบาๆ เบามาก แล้วก็เวลาที่เขียนเราก็จะได้จำได้ว่ามันออกเสียงแบบนี้ มันเขียนแบบนี้นะคะ farlig ไม่ออกเสียงเกนะคะ เป็นลีเฉยๆ คำว่า farlig ก็คือแปลว่าอันตราย หรือว่าไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัยก็คืออันตรายเนาะ แล้วคำสุดท้ายของสัปดาห์นี้ก็คือ utholdende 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 ก็คือหมายในที่นี้นะคะ ในบทเรียนสัปดาห์นี้ก็คือ ความอดทน การยืด อะไรออกไปสักอย่างนะคะ ก็คืออย่างเช่นเราโมโห เราก็ยืดระยะเวลาโมโหไม่ใช่แป้งทีเดียวนะคะ ก็คือยืดระยะเวลาออกไป ก็ทำให้เรา เกิดความอดทน เออ อดทนไว้นะ อดทนไว้นะ หรือบางทีก็อาจจะแปลถึง การขยาย เวลาอะไรออกไปสักอย่างให้มัน นานขึ้น ให้มันยาวขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเป็น ทั่วๆไปเราก็ พูดถึงในห้อง พูดถึงน้องๆนะคะ พูดถึงสังคมที่อยู่ในห้องเรียนในโรงเรียนเนี่ย อาจจะ แปลตรงๆ หรือว่า ตรงคำว่าอดทนเนี่ยน่าจะตรงกว่า อาจจะแปลได้หลายรูปแบบตามบริบทมันไปนะคะ แต่ในที่นี้ครู ขอแปลว่าเป็นความอดทนละกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นน้องๆที่ไปโรงเรียนนะคะ ก็ต้อง วัยรุ่นเนาะ ก็ต้องมีความอดทนต่อกันและกันบางที ชนกันนิดชนกันหน่อยไม่ใช่ทะเลาะกันหรือว่า รุนแรงนะ ที่นี่ต่อยกันไม่ได้นะคะ ห้ามใช้ความรุนแรงเป็นเด็ดขาด ห้ามตีห้ามต่อยเป็นเด็ดขาดนะคะ ทบทวนค่ะ Farlig farlig utholdende utholdende ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีเฟเรียก็ขอให้มีเฟเรียที่สนุกแล้วก็มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ